สวัสดีครับ HEBI RAIDEN ครับ วันนี้มารีวิวอุปกรณ์ Multitools นะครับ ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ Multitools จาก Victorinox ชื่อรุ่นคือ Victorinox Pioneer Silver Alox นะครับ A L O X นะครับ ก็เป็น Multitools ตัวหนึ่งที่มีขนาดเล็กนะครับ อุปกรณ์เครื่องมือทั้งหมดที่มีมาเป็นอุปกรณ์ที่พับเก็บได้ สี่ ชิ้นนะครับ อยู่ในนี้พร้อมกับ lanyard หรือว่าห่วงสำหรับร้อย เพื่อไม่ให้หล่นนะครับ แต่ตัวนี้เป็นมีดหรือว่าอุปกรณ์ Multitool ที่ผมเจอนะครับ มันหล่นอยู่ ช่วงสงกรานต์ปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานะครับ ผมไปเที่ยวกับรุ่นพี่ที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึง แล้วระหว่างทางเดินขึ้นเนี่ยผมไป พักคอยนั่งพักอยู่บริเวณร้านค้านะครับ แล้วก็จะมี ส่วนที่เป็นแคร่นะครับ เป็นม้านั่งเนี่ย แล้วมันจะมี เจ้าอุปกรณ์ชิ้นนี้ตกอยู่ข้างล่างนะครับ มี การสะท้อนแสงแววๆขึ้นมา ผมก็เลยก้มไปดูแล้วหยิบมันขึ้นมาดูนะครับ ก็เลยเจอว่าเป็น Victorinox ตอนแรกมันคว่ำอยู่แบบนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเล็กเลยนะครับ น้ำหนักเบา ก็เป็นโอกาสที่ดีมากนะครับ ผมไม่ทราบเหมือนกันว่าของใคร เพราะตอนนั้นเนี่ยที่ไปเนี่ยในร้านค้าเนี่ยมีแต่กลุ่มผมเท่านั้นที่นั่งอยู่นะครับ แล้วตอนนั้นเป็นช่วง low season ร้านค้าตรงนั้นก็ไม่มีเปิดบริการนะครับ คือไม่มีคนขายของนะครับอยู่เลย เป็นแค่ร้านว่างๆเฉยๆนะครับเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ชิ้นนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นอุปกรณ์ที่นักท่องเที่ยวกลุ่มก่อนหน้านี้ หรือว่าเป็นช่วงที่ตกหายตั้งแต่ตอนไหนเป็นของใครนะครับ ผมเจอก็ตอนนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่อยู่ที่ผมแล้วเป็นของผมแล้วนะครับ ถ้าใครนึกออกนะครับว่าตกที่ไหนวันไหนเวลาไหนนะครับ แน่ๆนะครับ คือมันต้องก่อนช่วงสงกรานต์แน่นอน อาจจะแค่วันเดียวนะครับ ขึ้นไปก่อนผมหรือไม่กี่ชั่วโมง หรืออาจจะตกว่าเป็นฤดูแล้วก็ได้นะครับ ใครทำอุปกรณ์ตัวนี้หายที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึง นะครับ เรามาดูช่องผมนะครับ เราเจอว่าเออเป็นของตัวเองจะเคลมเนี่ย บอกรายละเอียดมาบอกวันเวลาแล้วก็รายละเอียดของอุปกรณ์มาทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีรูปยืนยันด้วยจะดีมาก ติดต่อมาเลยผมยินดีส่งคืนให้นะครับ เอามาดูรีวิวกันเลยนะครับ เจ้าตัวนี้ก็เป็น Multitools ขนาดเล็กนะครับ ที่มีอุปกรณ์ทั้งหมด ที่พับเก็บได้นะครับ สี่ ชิ้น แต่มามี อุปกรณ์ที่สามารถใช้ประโยชน์ได้หลากหลายมากกว่า สี่ ชิ้นที่ที่มีนะครับ โดยชื่อรุ่นตัวนี้คืออย่างที่ผมบอกนะครับ Victorinox Pioneer Silver Alox นะครับ ซึ่งราคาจำหน่ายผมเช็คจากร้าน ดี ดี Knife นะครับ อยู่ที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ แล้วจะมีรุ่นที่คล้ายๆกันกับตัวนี้อีกหลายตัวเลย ก็จะมี หนึ่งพันเก้าร้อย สองพัน หน่อยๆ หรือว่าถูกกว่านี้ก็มีนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ตัวของสเกลหรือตัวประกบด้านนอกเนี่ยนะครับ ผลิตด้วยอลูมิเนียมนะครับ ก็เป็นสีเงินเป็นลายแบบลายกระเลื่อนทรงพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมนะครับ ฝั่งนี้จะมีโลโก้เป็นโล่นะครับ พร้อมสัญลักษณ์เป็นบวกแบบนี้ พร้อมพื้นแดงนะครับ ทำ anodize ไว้ ก็จะเป็นโลโก้ของ Victorinox เองนะครับ พร้อมกับตัว rivet ที่เป็นบรอนซ์นะครับ ยึดไว้ สาม จุด ฝั่งนี้ก็จะมีเหมือนกันนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นพื้นที่เว้นว่างไว้นะครับ ไม่ได้เป็นชื่อรุ่นอะไร แต่คิดว่าน่าจะเป็นพื้นที่เอาไว้ แกะ engrave ชื่อนะครับ แกะสลักชื่อหรือว่าแกะสลักรหัสชื่อย่ออะไรแบบนี้นะครับ เว้นไว้ให้สำหรับผู้ใช้งาน โครงสร้างข้างในก็เป็นสเตนเลสนะครับ ข้างใน แล้วก็ห่วงตรงท้ายก็จะเป็นโลหะแบบนี้นะครับ ไม่ได้เป็น split ring นะครับ แต่ใช้เป็นแบบ ห่วงตัว C นะครับ ล็อกแบบนี้ ส่วนกลไกข้างในก็จะมีเป็นกลไกล็อกแบบ slip joint นะครับ ก็จะเรียกว่าไม่ล็อกก็ได้นะ เพราะว่าตัวอุปกรณ์พวกนี้บางทีในยุโรปเองเนี่ยมีดหรือว่าอุปกรณ์ที่มีล็อกเนี่ยเป็นของต้องห้ามนะครับ ในยุโรปบางประเทศบางพื้นที่เขาก็เลยทำระบบเป็น slip joint แล้วก็การเปิดกางก็คือใช้เล็บนะครับจิกขึ้นมา ซึ่งฝรั่งจะเรียกว่า nail nick นะครับ คือใช้เล็บจิบแล้วดึงขึ้นมานะครับ โดยไม่สามารถจะเปิดมือเดียวได้นะครับ สเปคคร่าวๆของเจ้าตัวนี้นะครับ ก็จะมี น้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด กรัมนะครับ แล้วก็ ความยาวอยู่ที่ สิบสอง มม นะครับ ก็เป็น ขนาดที่ไม่ได้ใหญ่มากมายนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คร่าวๆเนาะ เจ็ดสิบเอ็ด กรัมก็ไม่ได้หนักเท่าไหร่นะครับ โอเค เรามาดูกันเลยนะครับผม อุปกรณ์หลักของเขาก็จะมีใบมีดนะครับ เปิดออกมาเป็นมีดขนาดใหญ่ ก็จะเรียกว่า large knife นะครับ large knife คือมีดขนาดใหญ่ ก็จะเป็นมีดทรง drop point นะครับ แล้วก็วัสดุก็เป็นสเตนเลส inox นะครับ ซึ่งตัวนี้ผลิตในสวิสนะครับ เนี่ยผมลองซูมให้ดูนะครับ Swiss made Victorinox Stainless นะครับ ก็เป็น flat grind ขึ้นไปถึงด้านบนเลย แล้วก็เป็นทรง drop point ก็คือเป็นมีดที่ใช้งานหั่นปอกผลไม้นะครับ ตัดเนื้อเป็นมีดสเต็ก แล้วก็ใช้ตัดเชือกตัดอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะครับ การพับก็ดันพับเข้าไปเลยนะครับ ไม่มีตัวล็อกอะไร อีกฝั่งหนึ่งตรงนี้นะครับ ลองยกขึ้นมาดู อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆเป็นใบมีดตัดหรือว่าเจาะนะครับ ที่มีขอบหนา แล้วก็คมประมาณนี้นะครับ อันนี้ เขาจะเรียกว่า reamer punch นะครับ ก็เป็นตัวเจาะนะครับ อาจจะไว้เจาะหนังเจาะซ่อมแซมอะไรแบบนี้นะครับ แต่ไม่มีรูอะไรนะครับ ก็เรียกว่า reamer punch ละกันนะ เป็น punch ก็ดันเปิดแบบนี้เหมือนกันนะครับ ครับเป็นขนาดเล็กๆ แหลมๆ คมเป็น chisel grind นะฝั่งเดียว ปิดก็พับแบบนี้นะครับ ปลายแหลมอยู่นะครับ อันนี้เล็กกว่าไอ้ที่เป็นใบมีดหลักเนาะ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ อันนี้จะเป็น flat head screwdriver หรือเป็นไขควงแบนนะครับ ก็จะเป็นขนาดค่อนข้างใหญ่เลย พร้อมกับตัวปอกสายไฟข้างล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น can opener หรือตัวเปิด ไม่ใช่ can สิ bottle opener นะครับ คือตัวเปิดฝาขวดนะครับสำหรับเปิดขวดเบียร์หรือขวดน้ำอัดลมที่เป็นฝาจีบนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น screwdriver เป็นแบบ flat head หรือหัวแบน นี่เป็นที่ปอกสายไฟข้างล่างแบบนี้นะครับ สามารถจะทำแบบนี้ก็ได้นะ แล้วหมุนอย่างนี้ก็ได้ถ้าเพิ่มแรงแรงบิดนะครับ แล้วก็สุดท้ายตรงนี้นะครับเล็กๆเลย ก็จะเป็น can opener นะครับ food can ก็คือเป็นอาหารกระป๋อง เช่นอาหารกระป๋องที่เป็นผลไม้ หรือว่าเป็นปลากระป๋องที่ไม่มีตัวสลักเปิดนะครับ แล้วก็อาหารแมวอะไรแบบนี้นะครับ จะเป็นที่เปิดขวดและที่เปิดกระป๋องด้วยนะครับ ตรงนี้มันจะค่อนข้างคมเลยตรงบริเวณส่วนปลาย ส่วนตรงบริเวณหัวตรงนี้ก็จะเป็น flat head เหมือนกันแต่เป็น flat head ขนาดเล็กลงกว่าอันตะกี้นะครับ ก็ใช้ขันอะไรที่มันเล็กๆแบนๆได้ แล้วตรงนี้ก็ใช้งัดกระป๋องแก๊สหรือกระป๋องน้ำอัดลมอะไรแบบนี้กระป๋องอาหารได้นะครับผมใช้เปิดขวดก็ได้นะ แต่อีกอันนึงมันจะเหมาะกว่า ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้มี อุปกรณ์อะไรมากมายนะครับ มีแค่ สี่ ชิ้นนะครับ คือ large blade ก็คือใบมีดใหญ่ reamer punch นะครับ แล้วก็ can opener screwdriver สาม มม แล้ว bottle opener แล้วก็ screwdriver เจ็ดจุดห้า มม นะครับ wire stripper คือตัวปลอกสายไฟที่ผมบอกตะกี้นะครับ แล้วก็ ความสูงนะครับก็คือ สิบสอง มม ก็คือเป็น ความกว้างของด้ามนะครับ ประมาณนี้นะครับ หนึ่งจุดสอง เซนติเมตรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ น้ำหนัก เจ็ดสิบเอ็ด กรัม เท่านั้นเองนะครับ ส่วน scale material เนี่ยเขาบอกว่าเป็น alox Alox นะครับ น่าจะเป็นอลูมิเนียม สักอย่างไหมนะครับทำ anodize หรือว่าอะไรหรือเปล่านะครับ แต่ว่าในสเปคของบริษัทเขาเรียกว่า alox Alox นะครับ แล้วก็ blade ใบมีดล็อกไม่ได้ ขนาดความยาวของตัวด้ามนี้นะครับ เมื่อพับเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบสาม มม คือ เก้าจุดสาม เซนติเมตรนะครับผม นี่ก็เป็นอุปกรณ์ multi-tool ตัวหนึ่งที่ผมพบเจอใน ระหว่างท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ ไม่รู้ของใครนะครับ ก็เก็บมานำมารีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะครับ คราวนี้เรามาต่อกันที่การบำรุงดูแลรักษาได้เลยนะครับ ใครดูรีวิวจบแล้วตรงนี้นะครับ ปิดไปได้เลยนะครับ แต่ใครจะดูต่อก็ได้นะ จากนี้ไปจะเป็นการทำความสะอาดและบำรุงดูแลรักษานะครับ มาเริ่มกันเลย มีดเล่มนี้นะครับก็เป็น multi-tool ที่มีขนาดไม่ค่อยใหญ่มากนะครับ แล้วก็ผมเองเนี่ยเจอว่าข้างในมันสกปรกใช้ได้เลย ลองสังเกตดูข้างในนะครับ จะมีพวกคราบฝุ่น คราบสนิมอะไรแบบนี้นะครับ อยู่ด้วยก็อันดับแรกที่จะทำความสะอาดก็จะมีผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดอยู่เยอะแยะหลายอย่างด้วยกันนะครับ ซึ่ง หลักๆแล้วที่ผมใช้งานอยู่ก็จะเป็น Benchmade Blue Loop นะครับ ใช้สำหรับทำความสะอาดเป็น cleanser นะครับ อันนี้ซื้อได้ที่ร้าน ดี ดี Knife นะครับ สั่งได้แต่ว่าช่วงนี้อาจจะไม่มีสต็อกนะครับ ก็ดีมากเลย แล้วก็ใช้ cotton bud หรือว่าเป็น ก้านสำลีนะครับ ในการชุบ น้ำยานิดนึงให้มันดูดเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ เช็ดทำความสะอาดในซอกบางทีเนี่ยหัวของสำลีที่ว่าเล็กแล้วมันอาจจะยังเข้าไม่ได้นะครับ อันนี้ผมใช้ก้านสำลีที่ใช้ปั่นหูเด็กนะครับ ขนาดเล็กเล็กกว่าธรรมดาอีกนะครับสำลีก้านเล็กฝ้ายบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ จะเป็นตาพยาบาลก็ได้ หรือว่าจะเป็นอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่เราถนัดเลย แล้วก็เช็ดในซอกนี้นะครับ จะสังเกตดูว่าตัวฝุ่นหรือว่าตัวคราบสกปรกจะหลุดออกมาเยอะแยะเลยนะครับ ก้านเล็กก็ดีตรงที่ว่ามันเข้าในซอกได้ง่ายขึ้นกว่า แบบธรรมดา แบบธรรมดานี้จะใหญ่หน่อยนะครับ นี่นะครับออกมาก็ถ้ารู้สึกว่ามันยังไม่พอก็ใช้น้ำยาอีกนะครับ เติมน้ำยาลงไปในก้านสำลีอีกนิดนึง ใช้ไม่เยอะนะครับนิดเดียว แต่ว่าการทำความสะอาดอุปกรณ์พวกนี้ก็สำคัญนะครับ เพราะว่าบางทีใช้งานเนี่ยมันมีพวกฝุ่นพวกคราบสนิมเข้าไปติดนะครับ แล้วมันอาจจะทำให้เกิดการกัดกร่อนนะครับ ทำให้อุปกรณ์เนี่ยเกิดความเสียหายในระยะยาวได้ เพราะฉะนั้นการทำความสะอาดก็เป็นเรื่องที่จำเป็นมากเหมือนกันหลังจากใช้งานเสร็จนะครับ แต่อันนี้คือ ไปเจอมันตกอยู่นะครับ ในป่าเลยนะ ตรงเก้าอี้ตรงแคร่ที่เขาทำไว้นะ แล้วไม่มีใครสนใจเลย ผมเห็นผมก็เลยหยิบขึ้นมาดูแล้ว อ้าว เป็น Victorinox นะ มันก็เลย เป็นอะไรที่จะว่าโชคดีก็ได้นะครับ จะว่าโชคร้ายของเจ้าของเก่าก็ได้ ผมเองก็ไม่มีเจตนาจะขโมยหรือว่าอะไรนะครับ แต่ว่าเป็นการเจอ เพราะฉะนั้น ผมก็ยังเก็บไว้ก่อนนะ แต่ย้ำอีกครั้งนะครับว่าถ้าใครคิดว่าเป็นของตัวเองแน่ๆนะครับ ทำตกที่ไหนวันไหนเวลาไหนนะครับ แล้วยิ่งมีรูปยืนยันว่าซื้อมาจริงๆนะครับ แล้วเป็นตัวนี้จริงๆ มันไม่มีรหัสเลขอะไรอะเนาะ แต่ก็มันก็มีหลักฐานนะครับ ว่าสืบได้ว่าเออใครเป็นเจ้าของเก่านะครับ ถ้าติดต่อมานะครับ ทักมาผมยินดีจะส่งคืนนะครับ แต่ต้องมีหลักฐานชัดเจนนะครับ โดยไม่มีข้อกังขาใดๆนะว่าเป็นเจ้าของจริงๆนะครับ ไม่นั้นผมไม่สามารถส่งคืนให้ได้ เพราะว่าถ้าแอบอ้างว่าเป็นเจ้าของนะครับ โดยที่ไม่ใช่เจ้าของจริงๆเนี่ย แล้ว เพื่อมาจะเอาของนะครับไปนะครับ แล้วเกิดเจ้าของจริงๆเขาตามมาเจอมาเอาเนี่ย ผมเองก็ยุ่งเหมือนกันนะซวย เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะให้เจ้าของจริงๆเนี่ยเขาได้กลับไปมากกว่า ผมเข้าใจดีนะบางทีเนี่ย มันก็ไม่ได้แพงอะไรหรอกพันกว่าบาทเองนะครับ แต่ว่าคุณค่าทางจิตใจอ่ะบางทีมันมากกว่าสำคัญกว่าเรื่องของมูลค่าของของที่ที่มีซะด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยแฟนเขาซื้อให้นะครับ เพื่อนสนิทซื้อให้หรือว่ามีคนให้เขามา แล้วเขาก็รู้สึกว่าเออเสียดายจังเลยทำตกหายไปนะครับ เอาไปใช้งานแล้วก็บางทียังไม่ได้ใช้เลย กะว่าเออจะเอามาใช้งานที่นี่ที่นั่นนะครับ แล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่น่า ไม่น่าพึงประสงค์นะครับ หรือว่าเป็นเหตุการณ์ที่แบบไม่อยากให้เกิดขึ้นซะก่อนนะ ก็ทำให้ อุปกรณ์ชิ้นนี้หล่นหายไปนะครับ ก็น่าเสียดายอยู่ผมเข้าใจความรู้สึกแบบนั้นดีนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เป็นเรื่องราว จะว่าดีก็ไม่เชิงนะ ดีที่ผมเจอนะ แต่ไม่ดีที่ของเจ้าของนะครับ ที่เขาทำ มันหายก็ใครอยาก เคลมกลับนะครับ ถ้าเป็นเจ้าของแน่ๆก็ติดต่อมาเลยนะครับ ทาง ช่องก็ได้นะครับ ในคอมเมนต์ก็ได้นะครับ หรือว่าจะติดต่อมาทางข้อความหรือว่าในโพสต์ก็ได้ นะครับผม ผมยินดีคืนให้เลยนะครับ ถ้ายืนยันมีหลักฐานชัดเจนว่าเป็นเจ้าของแน่นอน เป็นอุปกรณ์ที่ ค่อนข้างสกปรกเลยนะครับ เพราะว่าอาจจะตกอยู่ในป่าเป็นเดือนๆแล้วด้วยนะครับ ก็ธรรมดาเนาะบางทีมัน ใช้งานนะครับ มันโฟกัสไม่ติดเนาะอันนี้ เช็ดผมทำความสะอาดให้แล้วนะครับ ก็หลักๆผมก็ไม่ได้เอาไปใช้อะไรหรอกนะ เก็บไว้อย่างเงี้ยนะครับ เจ้าของจะแสดงตัวหรือไม่แสดงตัวมันไม่สำคัญแล้วนะครับ เพราะว่า ยังไงคือมันก็อยู่กับผมไปอย่างปลอดภัยนะ ถ้าเจ้าของมารับกลับไปก็เป็นโชคดีของมันนะครับ ที่เจ้าของจำได้แล้วก็เจ้าของมาเจอว่าผมเอามารีวิวในช่องนะครับ แล้วขอบคุณมากๆเลยถ้าคุณเจ้าของเนี่ย มารับกลับนะครับ ผมจะดีใจมากๆเลยนะครับ แต่ว่าถ้าไม่มีใครมาดูเจ้าของไม่มาเห็นนะครับ หรือว่าจำไม่ได้ว่าเป็นของตัวเองก็ มันก็เป็นคราวเคราะห์ของของมันกับผมนะครับ ที่จะมาเจอกัน ประมาณนี้นะครับ ก็ทำความสะอาดก็ใช้แค่ Benchmade Blue Lube Cleanser นะครับทำความสะอาดแค่นั้น ส่วนการเคลือบกันสนิมเนี่ย ก็ใช้ อี ดี ซี ไอ Formula อันนี้จากร้าน Oversea นะครับ มีขายพ่นที่ใบมีดทำความสะอาดแล้วก็พ่นเคลือบไว้ก็ได้ หรือว่าจะเป็นน้ำมันหล่อลื่น เค พี แอล จากร้านกิจออนไลน์ Knife ก็ได้นะครับ มีทั้ง Original นะครับ Ultra Light แล้วก็ Heavy นะครับ ก็เลือกใช้ให้เหมาะสมกับ อุปกรณ์แล้วก็จุดหมุนต่างๆนะครับ หรือว่าจะเป็น Blue Lube Lubricant ก็ได้นะครับ หล่อลื่นก็ดี Safariland Break Free ซี แอล พี นะครับ ก็ได้ Sentry Tough Glide Original ก็ได้นะครับ Kershaw Kerr Oil ได้นะครับ หรือว่าเป็น Lucas Oil ก็ได้เหมือนกัน นะครับ เป็น ดับเบิลยู ดี ฟอร์ตี้ Bike Dry Lube อันนี้เหมาะมากกับการหล่อลื่นมีดนะครับ เหมาะเลยกลิ่นส้มด้วย แล้วก็ไม่แพงด้วยนะครับ สองร้อย กว่าบาท สองถึงสามร้อย นี่นะครับ สามร้อยห้าสิบ ลดเหลือ สองร้อยแปดสิบ ร้านจักรยานมีขายนะใน YouTube เอ่อใน Lazada Shopee ก็มีนะครับ Dry Lube นะครับ ใช้ Dry Lube ถ้าใช้ Wet Lube มันจะติดเหนียวเลย Sentry ขวดใหญ่นะครับ Tough Glide ขวดใหญ่ Remington Oil ก็ได้ พวกนี้คือผลิตภัณฑ์พวกนี้ใช้ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ Super Lube ใน Home Pro มีใน Shopee Lazada ก็มีนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ นี่คือ Victorinox Pioneer Silver Alox นะครับ ขอบคุณมากนะครับ ทุกคนที่เข้ามาติดตามชมแล้วเจอกันใหม่episode หน้านะครับ วันนี้สวัสดีนะครับ HEBI RAIDEN out.